สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดคำพูดเต็มๆนาทีแซนเดือดใส่นักข่าวหลังโผล่พิธีอาลัยแตงโมวันที่ 12 มีนาคมแซนได้เดินทางมาร่วมงานอาลัยแตงโมนิดาทางด้านแซนวิศาพัชได้ถูกสัมภาษณ์จากนักข่าวแต่ทางด้านแซนได้ตอบเพียงสั้นๆว่าวันนี้มาส่งเพื่อนนะคะแซนยังไม่อยากตอบอะไรขอโทษทีนะตอบไปก็เป็นประเด็นนะในขณะที่เพื่อนที่มากับแซนตอบแทนว่าคือจริงๆคุณแซนคิดถึงอยู่ทุกวันนะร้องไห้แล้วก็เสียใจอยู่ทุกวันวันนี้ขอให้คุณแซนมาส่งแตงโมนะครับต่อมาแซนก็ได้ตอบนักข่าวที่ถูกถามว่าอยากจะพูดอะไรถึงแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายหากแตงโมฟังอยู่แซนได้นิ่งไปสักพักก่อนจะตอบว่าพูดไปก็ไม่เชื่อค่ะเพราะฉะนั้นขอไม่พูดอะไรขอเงียบแล้วกันพูดไปก็ไม่เชื่อแล้วจะถามแซนกันทำไมอะคะตอนนี้แซนขอทางได้ไหมคะมาเจอแบบนี้แซนอึดอัดอะค่ะพูดไปก็ไม่เชื่อแล้วจะมาถามทำไมคะแซนรบกวนขอทางด้วยค่ะพร้อมเดินขึ้นรถและพูดทิ้งท้ายว่าแซนมาส่งเพื่อนรบกวนมีมารยาทนิดนึงค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ